สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 6-12 พฤษภาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความสุขุมรอบคอบ การตัดสินใจนะคะ คิดอย่างยุติธรรม มีเหตุมีผล เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับท่านที่รับราชการ ท่านที่เป็นอัยการผู้พิพากษา ทหารตำรวจ หรือคนที่อาศัยหลักการนะคะ เน้นในเรื่องของการทำงานด้วยคุณธรรมต่างๆ งานวิศวกรสถาปนิก หรือช่างรับเหมาก่อสร้างนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนมาใช้บริการมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณเองนะคะ สามารถใช้สติปัญญาไตร่ตรอง เพื่อแก้ปัญหาวางแผนการงานได้อย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้านการเงินช่วงนี้ไม่เด่นมากนะคะ แต่ว่าไม่ขัดสน เป็นช่วงที่จัดแจงได้ดี มีเกณฑ์นะคะในการแบ่งเรื่องของค่าใช้จ่าย หากมีการซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านนะคะ ก็เป็นการซื้อด้วยเหตุด้วยผล หากมีการลงทุนนะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการพนันขันต่อ หรือการลงทุนหนักๆ เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ก็จะฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ อาจจะมีเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะคะ เข้ามาสนใจ หรือคุณนะคะจะดูแลตัวเองมากขึ้น เสริมเสน่ห์ให้ตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักหวานชื่น มองตาก็รู้ใจนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นกำลังใจให้กันเป็นอย่างดีนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวมังกรค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ